จีนยึดน้ำมันเวเนซุเอลา หมากเด็ดที่สหรัฐอเมริกาเดินพลาดในเกมพลังงาน เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2568 China Concord Resources Corp CCRC บริษัทเอกชนจีนประกาศลงทุนกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ในแหล่งน้ำมันลาโกซินโกและลากูนินลัดลาโก ในทะเลสาบมาราไกโบของเวเนซุเอลา เพื่อเพิ่มกำลังผลิตจาก 12,000 เป็น 60,000 บาร์เรลต่อวันภายในสิ้นปี 2569 จีนซื้อน้ำมันเวเนซุเอลาถึง 90%ขององค์การส่งออกหรือ 324,000 บาร์เรลต่อวัน การลงทุนนี้ได้เปลี่ยนแหล่งน้ำมันของนิโคลัส มาดูโรให้กลายเป็นฐานยุทธศาสตร์ของจีนในอเมริกาใต้ กลยุทธ์จีน ฉวยโอกาสจากช่องว่าง หลังสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรเวเนซุเอลาในปี 2562 เพื่อบีบมาดูโรให้ลาออกบริษัทตะวันตกเช่น CNPC ถอนตัว เกิดช่องว่างให้บริษัทจีน CCRC กลับเข้ามาด้วยสัญญาร่วมผลิต 20 ปีภายใต้กฎหมายต่อต้านการคว่ำบาตรของเวเนซุเอลา บริษัทส่งผู้เชี่ยวชาญจีน 60 คนและแท่นขุดเจาะเพื่อเปิดบ่อน้ำมัน 100 แห่งและวางแผนขุดเพิ่ม 500 บ่อ น้ำมันหนักส่งไปจีนส่วนน้ำมันเบาให้ PDVSA การเคลื่อนไหวนี้ช่วยจีนลดการพึ่งพาน้ำมันตะวันออกกลางและเสริมความมั่นคงด้านพลังงาน สหรัฐอเมริกาเดินหมากพลาด ผลักเวเนซุเอลาให้จีน สหรัฐอเมริกาคิดว่าการคว่ำบาตรจะทำให้เวเนซุเอลาไม่มีทางออก แต่กลับผลักมาดูโรเข้าสู่อ้อมกอดจีน การที่ทรัมป์อนุญาตให้เชฟรอนดำเนินงานในเวเนซุเอลาเมื่อกรกฎาคม 2568 เป็นความพยายามรักษาอิทธิพล แต่บริษัทตะวันตกอื่นเช่นชลัมเบอร์เกอร์ถอนตัว น้ำมันเวเนซุเอลาที่เคยส่งสหรัฐอเมริกา 800,000 บาร์เรลต่อวันก่อนปี 2562 ลดลงเหลือศูนย์ จีนฉวยโอกาสนี้ยึดครองแหล่งน้ำมันสำรอง 303,000 ล้านบาร์เรลของเวเนซุเอลาซึ่งมากที่สุดในโลก ผลกระทบ จีนครองกระดานพลังงาน ในเกมกระดานพลังงานโลกจีนเดินหมากยึดเวเนซุเอลาได้อย่างเหนือชั้น การลงทุนของ CCRC ทำให้จีนควบคุมทั้งการผลิตและส่งออกน้ำมัน ลดผลกระทบจากราคาน้ำมันโลกที่พุ่งถึง 75 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในปี 2568 สหรัฐอเมริกาเสียอิทธิพลในลาตินอเมริกาขณะที่จีนเสริมแกร่งในกลุ่ม BRICS การเคลื่อนไหวนี้ยังท้าทายนโยบายคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกา ที่ล้มเหลวในการเปลี่ยนระบอบการปกครอง สรุป จีนชนะในหมากรุกพลังงาน ในเกมนี้จีนเดินหมากยึดกระดานน้ำมันเวเนซุเอลาได้อย่างแยบยล หลังสหรัฐอเมริกาเดินหมากพลาดด้วยการคว่ำบาตรที่ผลักมาดูโรไปหาปักกิ่ง การลงทุนของจีนไม่เพียงช่วยเวเนซุเอลา แต่ยังสร้างฐานพลังงานในซีกโลกตะวันตก การแถลงของทรัมป์วันนี้ วันที่ 23 สิงหาคม 2568 อาจแสดงจุดยืนต่อจีนจะแก้เกมได้หรือไม่ต้องจับตา วันที่ 23 สิงหาคม 2568 คัดข่าว หาดใหญ่ ที่มา